สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ใดนะครับ อยากเห็นการปั่นนะครับ พี่น้อง ผมจะให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ กำลังปั่นสดๆ เลยพี่น้อง พี่น้องได้เห็นสดๆ เลยนะครับ นี่ก็คือ รถปั่นนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่คือลาวปั่นบ่ค่อยเป็นนะครับ พี่น้อง ถ้าคนไทยปั่นเขาจะยกสูง ยกสูงไปซะก่อนนะครับ รอบสองรอบสามมาค่อยกดต่ำลงนะครับ แต่นี่ลาวกด เบิ่งแล้วลาวกดต่ำนะครับ มันก็เลยลากพวกง่าไม้พวกนี้นะครับ ใหญ่ๆ นี่ มันเลยบ่หล่อนนะครับ อันนี้ต้องกด นี่เห็นบ่ เวลา นี่ลาวกดลากต่ำไปเลย ที่จริงมันต้องยกสูงจักหน่อย บ่ไปนะครับ นี่คือลาวบ่เป็นปานใดนะครับ พี่น้อง ลาวก็เป็นบาดาใบใหม่นะครับ เบิ่งแล้ว เป็นบาดาใบใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำลาวนะครับพี่น้อง ติดบ่ บาดาใบ โล เผื่อมันติดนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ให้เบิ่งชัดๆ นะครับ โอ้ ง่าไม้ติด โอเค โอเคนะ พี่น้องออกจากเพิ่นก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม้มันจะกระเด็นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไม้มันจะกระเด็นมาใส่เฮานะครับ พี่น้อง บ่ไปนะครับ ว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นะครับ นี่คือปั่นเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง ละเอียดจังซี่เลยเด้อครับ ครับ เฮาปั่นเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง ถ้าเราปั่นเสร็จแล้วนะครับ มันจะละเอียดแบบนี้เลย ผ่านไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ใบมันก็ยุบนะครับ พี่น้อง นี่ร่องนั้นก็ปั่นด้วยกันนะครับ ปั่นไปจนสุดพุ้นนะครับ พี่น้อง ตอนนี้นายจ้างกำลังมาเบิ่งนะครับ เบิ่งรถปั่นหญ้านะครับ แล้วก็สิพาออกไปกินข้าวนะครับ ช่วงพักเบรกนะครับ พี่น้อง นี่คือปั่นเสร็จแล้วนะครับ ให้เบิ่งรถปั่นหญ้าพร้อมนะครับ นะครับ นายจ้างเพิ่นมาสั่งงานนะครับ พี่น้อง นายจ้างมาสั่งงานนะครับ นายจ้างเขามาสั่งงาน บอกว่าถ้าเฮ็ดเวียกแล้วให้ย้ายรถไปแปลง 17 นะครับ เพิ่นกำลังเบิ่งซอยกันนะครับ ว่ารถมันคาอิหยังนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เพราะเสียดายนะครับ อันนี้คือ ฝั่งนั้นคือยังบ่ทันได้ปั่นนะครับ พี่น้อง เปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะครับ พี่น้อง นั่นคือรถนายจ้างนะครับ เพิ่นเข้ามาสั่งงานผมนะครับ เมื่อกี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง เครื่องปั่น ปั่นได้ละเอียดดีๆ เด้พี่น้อง อันนี้คือเราปั่นบ่เป็นพี่น้อง ที่จริงมันต้องหมุนนะครับ ประมาณนี้ งาส่ำนี้สบายเลยครับ พี่น้อง เครื่องปั่นนะครับเจ้า นะครับ ที่จริงมันต้องปั่นสามรอบแล่น กดยกสูงก่อนนะครับ ปั่นกลับมายกสูงก่อน รอบสามก็กดต่ำนะพี่น้อง มันก็จะหมุนนี่ แห้งๆๆ จังซี่พี่น้อง แห้งๆ จังซี่ ละเอียดเลยนะครับ พี่น้อง คันเรากดต่ำเลยมันสิลากไปพี่น้อง มันสิลาก ลากพวกนี้ไปเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนนะครับ คืออย่างเฮาคาดไปจังซี่นะพี่น้อง มันสิบ่ย่ำ เทคนิค ส่วนมากมีแต่คนไทยรู้แล้วก็บอกกันนะครับ แต่ฝรั่งเขาเจ้า ผมก็บ่ทราบนะครับ เพิ่นเป็นนายจ้าง เฮาก็บ่บอกเพิ่นนะครับ <laughs> นี่ก็คือรถของนายจ้างนะครับ ผมกำลังจะเดินออกไปพักนะครับ พี่น้อง โอ้ แล้วก็ปั่นได้ละเอียดอยู่นะครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง เป็นได้พี่น้องฮ่มเลยนะครับ ร่มรื่นเลยนะครับ พี่น้อง แปลงนั้นก็ปั่นแล้วเด้อครับ พี่น้อง อันนั้นปั่นหลายมื้อมันก็แห้ง นี่ปั่นสดๆ ใบก็เขียวๆ จังซี่นะครับ มื้อนี้พี่น้องได้เห็นทั้งรถปั่นนะครับ พี่น้อง ได้เห็นทั้งอุปสรรคหน้างานนะครับ พี่น้อง มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้บ่ละเอียดแน่นอน ถ้าใหญ่ขนาดนี้นะครับ พี่น้อง นี่ใหญ่กว่ากกขาคนเลยพี่น้องนี่ อันนี้ไม่ละเอียดแน่นอนนะครับ แต่ว่าส่ำนี่ละเอียดแตก ส่ำนี่บ่แตกนะครับ พี่น้อง อันนี้รถนายจ้างนะครับ เพิ่นเขามาสั่งงานกัน อันนี้ก็คือปั่นเสร็จแล้วนะครับ นี่คือปั่นเสร็จแล้วนะครับ พุ้นนะรถคานะครับ ผมก็หนีออก หนีจากเพิ่นนะครับพี่น้อง รถคา ช่วงพักของผมนะครับ อันนี้ร่องที่เป็นขี้ตมนะครับ ร่องที่เป็นขี้ตมมันก็ปั่นได้โอเคอยู่นะครับพี่น้อง ละเอียดดีอยู่นะครับ เพิ่นประเมินงานเฮานะครับ เฮาก็มาเบิ่งงานเพิ่นคือกันนะครับ ว่างานคนไทยนะครับ กับงานของนายจ้างเนี่ย อันใดโอเคกว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมว่างานคนไทยนี่โอเคนะครับ ค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ แต่ว่าเฮาก็สิบอกแต่กันนะครับ ของเพิ่นเฮาก็ เพิ่นเป็นนายจ้างเฮานะครับ เพิ่นก็ เพิ่นรู้นะครับ ถ้ามีปัญหาพังเพิ่นโทรหากันได้นะครับ แต่เฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเท่าใดนะครับ อันนี้ข้างนอกนะครับ รอบนอก รอบนอกจั่งซี้ รอบนอก รอบนอก อันนี้รถที่เฮาจะมาพักนะครับพี่น้อง รถที่เฮาจะมาพักนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากนี่อ้อมต้นกระโดนะครับ สิมีต้นสนสูงนะครับ สูงมากกว่า 5 เมตรนี่เป็น 10 เมตรนะครับพี่น้อง ท่วมขึ้นไปอีกเท่านึงเลยนะครับ รอบๆ ป่ากระโดจะมีแบบนี้นะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ จะมีทั้งเบิดเลยนะครับ ผมว่าเทคนิคใส่คล้ายๆ ของป่ากล้วยนะครับพี่น้อง แบบว่าป่ากล้วยตานีที่เขาขายใบขายหยังบ้านเฮานะครับ ก็สิมีปลูกต้นไม้อ้อมๆ นะครับพี่น้อง สาเหตุก็คือเหตุผลของเขาเจ้านี่ก็คือ เพื่อกันแรงกระแทกของแรงลมนะพี่น้อง สมมุติว่าฝนลมเข้ามานี่พี่น้อง มันจะมาตำต้นสนนี่ก่อนพี่น้อง ก่อนที่มันจะมาถูกต้นนะอะโวคาโดเขาเจ้านะครับพี่น้อง เพื่อที่จะลดการสูญเสียนะครับของต้นอะโวคาโดหรือทำลายหมาก เฮ็ดให้เขาเสียผลผลิตนะครับ อันนี้จะปลูกอ้อมเลยนะครับพี่น้อง ต้นสนนี่ปลูกอ้อมป่า แล้วก็ข้างในก็สิมีปลูกแทรกแน่นะครับ ปลูกแทรกแน่ ปลูกอ้อมเลยนะครับ มีต้นสนสั้นสอง ก็สิเป็นต้นกระดาษ ดอกกระดาษนะครับ ดอกกระดาษนี่กันนะขี้ขโมยดอกพี่น้อง มนๆ เข้ามาให้มันพ้อหนามพ้อหยังหยังซี้นะ แล้วก็หนามมักจับอีกนะครับพี่น้อง อันนี้คือรอบนอก อันนี้ข้างในนะครับ ข้างในสิมีต้นสนนะครับ ข้างในสิมีต้นสนสูงนะครับ อันนี้ แปลงนี้มีอาติงเกียวนะครับ อาติงเกียว อาราดิส แล้วก็วูดนะครับพี่น้อง สามสายพันธุ์นะครับ อยู่ป่านี่ อยู่ป่านี้สามสายพันธุ์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเคลียร์ผู้เดียวนะครับพี่น้อง มื้อนี้คนแยกกัน แยกกันนะครับ เพิ่นมาใส่ว่า คันแล้วแล้วย้ายรถเด้อว่าซั่น ย้ายรถนี่นะครับ รถกระเช้านี่ ย้ายรถกระเช้านะครับพี่น้อง ย้ายรถกระเช้าไปแปลง 17 ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้คือรถประจำตำแหน่งนะครับพี่น้อง รถประจำตำแหน่ง ผู้ใดขับรถบ่เป็น รถไถบ่เป็น จะต้องเป็นนะครับ ถ้าตกป่ากะโดเด้พี่น้อง แต่ป่าผักป่าหยังอันนี้ผมบ่รู้คือกันนะครับ แต่ป่ากะโดผมมาแรกๆ ผมขับรถอะไรไม่เป็นเลยนะครับพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ รถน้อย รถใหญ่ยังบ่เป็นเลยนะครับ มาเป็นอยู่นี่นะครับ มาเป็นอยู่นี่เลย รถไถ รถกระบะน้อย กระบะใหญ่ รถอิหยังเป็นเบิดนะครับ มาเป็นอยู่อิสราเอล เพิ่นสิพาเฮาหัดเฮาขี่ แล้วก็ไปสอบใบขับขี่อิหยังเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับผู้ใดที่มีใบขับขี่มาแต่บ้านก็ต้องได้มาสอบใหม่คือเก่านะครับพี่น้อง ได้มาสอบเอาใหม่คือเก่านะครับ แต่เพียงแต่ว่าเจ้าสิมีความได้เปรียบก็คือเจ้าขับรถเป็นมาแต่บ้านนะครับพี่น้อง ก็สิบ่ยากนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้บ่เป็นก็ต้องมาหัด คือผมนี่ก็หัดนำป่ากะโดนี่แหละพี่น้อง มันบ่มีรถสวนเฮานะครับ หัดรถไถก่อนจะง่ายนะครับ ค่อยสิไปหัดรถใหญ่ รถกระบะน้อย รถมียูนนะ รถกระบะน้อยนะครับ เราค่อยไต่เต้าไปเรื่อยๆ นะครับ รถกระเช้านี่ขับมือเดียวเป็นเลยพี่น้อง ขับวันเดียวเป็นเลยนะครับ บ้านเฮาอาจจะบ่มีนะครับ กระเช้านี่ บ้านเฮาอาจจะบ่มีนะครับ ผมคิดว่ายังบ่ทันมีกระเช้าเก็บอะโวคาโดนะครับ อาจจะมีกระเช้าเฮ็ดอย่างอื่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ค่อยๆ พัฒนาไปนะครับ มันจะง่ายต่อการเก็บหมากแล้วก็สะดวกนะครับพี่น้อง นี่เก็บสามครั้งนี่ เต็มกระเป๋าเหลืองข้างหน้า แล้วก็หย่อนไปจักหน่อยพี่น้อง เทสามเทื่อสิได้ตันหนึ่ง สิได้บล็อกหนึ่งนะครับพี่น้อง บล็อกละตันนะครับพี่น้อง ง่ายนะครับ เราสามารถมุดเข้าไปนะครับ ขึ้นไปข้างเทิง ไปเก็บ มุดเข้าไปในกิ่งในงา เข้าไปข้างในก็เก็บได้ง่ายนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าได้ผลผลิตที่แบบโอเคนะครับ รถห้าหกคันนี่ เก็บแป๊บเดียวนะครับ ป่าหนึ่งนะครับพี่น้อง เก็บได้หลายตัน แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาอาจจะบ่ได้มีออเดอร์ หรือว่าบ่ได้มีตลาดรองรับ อันนี้ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนะครับ ยังบ่ทันได้ถึงจุดนี้ก็ค่อยๆ พัฒนาไป อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟังนะครับ ว่าบ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะครับพี่น้อง บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะครับ นะครับ มีหลายแปลงเลยพี่น้องนี่ คั่นเป็นแปลงเป็นแปลงไปนะครับพี่น้อง ป่านี่มี 20 แปลงนะครับ มี 20 แปลงนะครับ 20 แปลงนะครับพี่น้อง แปลงละ 20 แปลงละ 30 ไร่พุ้นเลยพี่น้อง นะครับ ผู้ใดถามว่า แปลงละจักไร่ สตาร์ทอยู่ 20 กว่าไร่พุ้นเลยพี่น้อง 20 ถึง 30 ไร่นะครับพี่น้อง มีถนนอย่างดี นะครับพี่น้อง มีถนนอย่างดีนะครับ มีถนนแล่นผ่าตัดพี้ละพี่น้อง ป่าอะโวคาโด่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาข้ามไปเบิ่งพี่น้อง ว่าป่าทางซ้ายมือนี่เป็นอิหยังนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกอิหยังน้อนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ป่านี้เป็นสายพันธุ์ นี่พี่น้อง ให้มาเบิ่ง พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องตอบดู เอา เดาดูว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังนะครับพี่น้อง ดกนะครับพี่น้อง เฮาเบิ่งจั่งซี้คือจั่งสิบ่มีหมากนะครับ ที่จริงแล้วเขาเจ้าแต่งนี่เห็นบ่พี่น้อง สังเกตว่าแต่งนี่หมากฮอดไสตัดออกหั้นนะครับพี่น้อง นี่หมากถึงนี้ตัดออกนี่เลยพี่น้อง บ่ให้มันมาขวางถนนนะครับพี่น้องนี่ บ่ให้มาขวางถนนนี่ หมากฮอดไสตัดฮอดหั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ข้างเทิงก็นี่นะครับพี่น้อง หมากฮอดไสตัดฮอดหั้นคือกัน แล้วก็ความสูงก็บ่เกิน 5 เมตร บ่เกินรถกระเช้านะครับพี่น้อง ความดก ความดก ความดกพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในมันจั่งสิเห็นชัดพี่น้อง ความดกของเขานะครับ พุ้นนะพี่น้อง พี่น้องลองเดาดูสายพันธุ์อิหยังนะครับพี่น้อง สายพันธุ์อะไรนะครับ ความดก ความดก ความดกของสายพันธุ์เนาะพี่น้อง มีแต่หมากเลยนี่พี่น้อง หมากกะลากพื้นด้วยกันนะครับพี่น้อง พุ้นนะ ลากพื้นด้วยกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ สิให้เบิ่งอีก สิให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง ลองเดาไปก่อนพี่น้อง ลองคิดๆนะครับ ระหว่างฟังผมเว้าไปนะครับ พี่น้องลองคิดนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง แม่นเบิดนะครับนี่ คล้ายๆสายพันธุ์หยังครับพี่น้อง ผู้ลางคนเดาว่าเป็นแฮด คล้ายๆไหมพี่น้อง คล้ายๆแฮดบ้านเฮา แต่อยู่นี่คล้ายๆอาดนะครับ อันนี้คือยังบ่แก่จะคล้ายอาดครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นสายพันธุ์อาดเด้อครับ เป็นสายพันธุ์ BL นะครับพี่น้อง สายพันธุ์ BL นี่ เก็บนอกฤดูสบายเลยนะครับพี่น้อง เก็บนอกฤดูสบายเลยนะครับ ช่วงนี้เขาเจ้าหั่นอาดนะครับพี่น้อง หั่นอาดนะครับ เพื่อที่จะชะลอนะครับ หมากส่ำนี่นะคือกันนะพี่น้อง อาดก็ได้ หมากส่ำกัน BL ถ้าแก่จัดจะเป็นหน่วยสีดำนะครับพี่น้อง จะบ่ได้เป็นหน่วยสีเขียวนะครับ ถ้าเขาแก่พร้อมขายนะครับ จะเป็นหน่วยสีดำนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันหน่วยอ่อนเนี่ยสิคือกันเลยครับกับอาดนะครับพี่น้อง BL นี่ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ ดกนะครับ BL จะดก แล้วก็ผมว่ากิ่งก้านนี่หยังเขาเจ้าก็จะเหนียวนะครับพี่น้อง ทนต่อฝนลมฝนหยังนี่บ่ค่อยสะทกสะท้านปานใดนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนียว แล้วก็ดกนะครับ ต้นน้อยก็ดกนะครับพี่น้อง BL นี่ดกแฮง ดกจนง่ากองนะครับพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง ดก พุ้นนะ นะครับ ป่านี่จะเป็น BL นะครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปให้เบิ่ง อันนี้ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ จะเป็น BL จะมี BL กับพันธุ์นิลนะครับ เนีย บ้านเขาเจ้าสิเอิ้นเนียนะครับพี่น้อง พันธุ์เนียก็คือสิใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าอาร์ตแบบสามหน่วยนะครับพี่น้อง มันสิมีอาร์ตใหญ่แล้วก็อันนี้คือใหญ่กว่าอาร์ตใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ พันธุ์เนีย เดี๋ยวเก็บผมจะให้เบิ่งนะครับ ว่าป่าใดเก็บหยังเก็บหยังผมจะให้เบิ่ง พี่น้องฝั่งทางขวานะครับ ฝั่งทางขวานี่จะเป็นอาร์ตนะครับพี่น้อง นี่ผมจะให้เบิ่ง ว่าหันเป็น BL แม่นบ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอาร์ตพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งอาร์ต คล้ายบ่พี่น้อง คล้ายๆนะครับ ต่างจากรูปทรงนิดหน่อย แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ คล้ายบ่พี่น้อง ต่างรูปทรงนะครับ ต่างแค่รูปทรง BL แต่ว่าแก่นี่สิเปลี่ยน สิเห็นได้ชัดเลยล่ะ แต่อันนี้คันอ่อนนี่เห็นเขียวๆคือกัน ผมมาแรกๆผมแยกอะโวคาโดบ่ออกเลยพี่น้อง แยกบ่ออก ป่านี่สิปลูกอาติงเกลนะครับพี่น้อง ปลูกผสมกับอาติงเกลนะครับ ผสมกับอาติงเกล อาร์ตกับอาติงเกล บ่ได้ปลูกเพียวๆเด้อครับพี่น้อง อาร์ตอาติงเกลนะครับ ฝั่งนั้นสิเป็น BL ฝั่งนั้นสิเป็น BL ซะส่วนหลายนะครับ เป็น BL แล้วก็เนียนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นอาร์ต อาร์ตกะดกนะครับ ปีนี้ อาร์ตกะดก คือพี่น้องย่ำยางอยู่นะครับ ลากดินด้วยกัน ป่านี้ยังไม่แต่งนะครับพี่น้อง อาร์ตป่านี่บ่ทันแต่ง สังเกตว่าฮกนะครับ บ่ทันได้แต่ง เพราะว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าได้แต่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งอาร์ตป่านี่นะครับ พอหายคิดถึงกันนะครับพี่น้อง วันหยุด มื้ออื่นวันหยุด เดี๋ยวผมตัดต่อลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง วันนี้วันศุกร์นะครับ ช่วงระหว่างพัก ผมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าคล้ายบ่นะครับ กับพันธุ์ BL อาจจะเปราะบางแน่พี่น้อง แต่ว่าความแซ่บเพิ่นก็ว่าอาร์ต ราคาดีเพิ่นก็ว่าอาร์ตนะครับ แต่ BL ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ ราคาความแซ่บก็บ่ต่าง ผมก็ว่าผมได้ซิมทุกสายพันธุ์นะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ ทัวร์ พาพี่น้องทัวร์นะครับ พาพี่น้องทัวร์ เอาอำลาพาจากพี่น้องนะครับ นี่คือแต่งแล้วนะครับ ปั่นแล้วพี่น้อง แต่งแล้วปั่นแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องเลาะๆ นะครับพี่น้อง ทัวร์ อันนี้ยังบ่ทันได้แต่งอิหยังเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้แต่ง บ่ทันได้อิหยัง มันก็ยังฮกๆ อยู่นะครับ ยังฮกหญ้าฮกหยังนะครับพี่น้อง เอาลาพี่น้องไปนะครับ ฝากให้พี่น้องพอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันนะครับ พี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดติดตามกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจ ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ให้กัน คนจากหลายๆ นี่แหละพี่น้อง ผมก็สิเฮ็ดคลิปนี่ดีๆ นี่พี่น้อง ให้ได้เบิ่งกันตลอดๆ นะครับ บ้านเฮาจะได้มีอะโวคาโด่เลย แบบว่าเกรดดีๆ นะครับ แบบว่าบ่ต้องไปเพิ่งพา บ่ต้องไปนำเข้าต่างประเทศเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ซื้อได้กินกันถูกๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามแล้วนะครับพี่น้อง ขอบคุณได้หลาย จากไปก่อนเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ